ครับผมวันนี้ FC มาทางบุรีรัมย์ครับนี่เพิ่นก็ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเพิ่นมา
สวัสดีครับ
บ้านเพิ่นก็อยู่กันนวลก็มีครับเพิ่นเกิดอยู่ทางแถวขอนแก่นก็มีแหละครับบางคนเพิ่นมานะกันสองคนครับพี่มอไซค์มา
ก็ฝากครับ
เออ
นายอั๋นครับ
พี่นั่นครับ
ครับมันลูกชิ้น
คือแต่ผมก็ฝากเรากินด้วยขอบคุณหลายๆครับเพื่อนนี่
ครับผม
ดีใจหลายเด้อครับผม เดี๋ยวนั่งกินน้ำกันนะเพิ่นนี่ครับมาเยี่ยมมาอย่างว่าบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าลมพัดสบายๆครับลมเย็นดีเออนี่ ลมพัดสบายๆ
แม่ สาวมากินกันเนี่ย
เออ
ฮะ ตำงไง
มามา
ไปครับมาเลยครับ ครับลมแห้ง
เอาร่วมกันเลยวะนี่
เท่แยกเอาถุงลูกชิ้นออกก็ข้างขาดครับเดี๋ยวเอาถาดมาใส่ครับเอาตำปลาตำกับเท่ใส่เลยครับพี่
ครับครับครับโอเคโอเคโอเค
ครับผม
โอ้
นั่นแหละครับผม
ว่ามันเผ็ดดีครับ
ผมไม่รู้ว่าอัน
บอก
ไอ้กินเผ็ดบ่
จะเพชรได้กินได้ตัวแม่นกินได้เพื่อน
เนี่ย ผมจัดไปได้นี่เอาแบบคนตาบอดตาเลยเลย
ไหน <laughs> ผมเยอะผมมีปัญหาดอก ครับผม เอาครับเดี๋ยวผมเอาถาดมาให้ครับใส่ลูกชิ้นนะ
ครับครับโอเค
ครับแป๊บนึงครับผม
มากินด้วยกันนี่
เขานั่งมันหรอพี่
โอ้
เขาอยู่ได้ครับ
พี่ก็เขินดิ เดี๋ยวชิมดูก่อน
ครับ
อันนี้ร้านอยู่ที่ข้างในนะพี่ที่อยู่ข้างใน
นั่นน่ะอยู่ในหมู่บ้านผมมัน
ซอย
อันนี้หน้าไอ้บ่นี่ไอ้
หน้าผมครับ
อืม บุกตัวนี่ก็แม่นดิ
ไอ้ หมดตัวนะครับ
ฮะ
ตัวนั่นเรื่องครับตัว
ที่ว่าพี่ไปโดน ใครด่าพี่ลงในนั่นน่ะ
ใช่ครับ
ที่ว่าไปกินลงในน้ำอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นบอก โอ้ลูกสะใภ้หน้านั่นน่ะ
บอก
ตอนนั้นคลิปนั้นมันโดนแล้ว
งอ
นี่ครับต้องน้ำแล้วพี่
ครับครับ ครับ
ครับผมสวัสดีครับ รออยู่ครับ แม่นครับครับผม ครับขอบคุณครับ FC มาเยี่ยมมายามก็ดีอยู่แล้วดีใจขึ้นกันนะมื้อนี้ก็เลย
เอามากินกันไหมเอาไหม จะได้ไม่ ผู้ดังไหม
เคยมาอยู่นี่ยัง
อันนี้ก็ FC มาหากัน
ยังเลย
FC
เขาบอกจะถ่ายพี่
หลาย
แต่อยู่แต่ว่ากระทายมาตั้งปีเขาไม่เห็นเขาดอก
แมน FC เป็นมาหา
บอกเขาเคยมาเนี่ย
ก็จะเคยมามั้ง
เคยมาเนี่ยบอก
ไม่ ไอ้ผมนั่งไอ้กล้องเลยว่าผมขืนกล้องไหม
บอกนั่งพี่นั่งตรงนี้เลยพี่
ครับแต่ครับประกอบกล้องก็ได้ครับ
เนี่ย
แม่นครับ เออลูกชิ้นมันก็เสือฝากดีใช่ปะ ครับ เอ้ยขอบคุณหลายๆเพิ่นเลย <laughs> เออ ครับ เออ
หลายเลย
อืม
มากินไกลถึงกาฬสินธุ์นะฮะวันนี้ตำมะละกอ
นี่ลูกชิ้นของแซ่บผมนี่
เดี๋ยวต้องชิมดูก่อน
แมนแมน
อืม
ไล่สดบ่ครับเนี่ย
บ่ผมเหมือนไทยก่อนบ่ได้ไลฟ์สดไลฟ์สดบ่เป็นจังซี่
อ๋อ
ครับอืม
แซ่บว่า
ครับผม
เขาบอกว่าร้านนั้นอ่ะเขารู้จักพี่ด้วย
บ่ หากุ้ง
เจ้าของ
ผมไม่รู้ว่าไอ้กินเผ็ดบ่ได้ผมก็เลย
อืมครับ
สั่งแบบจัดบ่เต็มมาเลยพริกประมาณ20หน่วยได้อยู่
เอาเลยครับได้ไหม ส่วนไหนบ้างอันนี้บ่ มามาครับมา ครับผม นั่งกินน้ำกันว่าอยากมาเล่นน้ำกันเด้อ
ผมถาเบิ้งไอ้ไหม
เนี่ย
คือว่าผมถาเบิ้งไอ้ตีมวยเอาท่านห่างไหม
โอ้ยผมเอาหลายครับ
นั่นละ
ก็เลยยกเลิกไปก่อนแล้ว มันเลยบ่เอาเด้อ
เป็นอย่างครับ
มันเอาขึ้นชกมวยผมกับยันเจ็บคือกัน
<laughs>
มันเลยบ่เอา
ผมขอจักคอนเทนต์หนึ่งเลยบ่เนี่ยจักคลิปหนึ่งเลยบ่เนี่ยให้ไอ้ใส่ชุดนักมวยเราเตะต้นม่วงไหม
โอ้ อืม
กาฬสินธุ์ไม่หมูนะครับ
ฮะ ผมก็จีบเบาๆนะครับว่า
อืม รักผู้บ่าวต้องจีบได้แต่ถ้ารัก สาวเอง ผู้ชายต้องเล่น
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
ครับครับ
หลอดได้ยังครับบ้านเนี่ย จะทำเลยอ๋อ เลี้ยงปลาป่ะ
งั้นครับ
เอาออกซิเจน
ไม่ได้เรื่องแล้ว
เอาออกแล้วเด็
ครับทั้งนี้
อันนี้อายุผู้เดียวเลยเห็นบ่
อยู่ผู้เดียวนี่
ไม่มีเมียบ่ครับนี่
แต่ว่าบ้านแม่ง อยู่ในบ้านที่จริงอยู่ในบ้านเป็นบ้านไว้เป็นตรง ครับแม่นบ้านได้ไปซื้อตามป้า ในหมู่บ้านผมมัน ก็อยากได้ยุ่นบ่มีคนมักครับเป็นเล่นเขาอย่างนี้เขาบ่มักเขา
กาฬสินธุ์กับนานนะ
แม่นครับ มีคนเอา ครับครับ นี่พ่อเนี่ยอยู่
กาฬสินธุ์กับนานนะ
ยังไม่เจอแต่ว่าคนอื่นเจอหลายแล้วเนี่ยผู้ ใส่มาจะมันจะคนแล้ว
บ่
เมียผมเนี่ยได้ซาก็มุ่งบัดบ้านบัดเมือง
อืม
เพื่อนผู้ใดกับมึงคนมัก
ครับ
ของพี่เป็นผมพี่จะหู้ได้
บ่
ไปเรียนผู้ใดกับบ่มีคนเอาเล่นบ่ได้ ถ้าพี่คิดเป็นผมพี่คิดทางไหนอ๋อ
ไปแถวบุรีรัมย์เลย จัดเลย
มันจะบ่ได้คือเขามันเหรอ
อันนี้เพื่อนติดกล้องไงครับนี่
นอกจากพี่เล่นมียังเสียเงินเท่านั้นแหล้ว
ใช่อันนี้เพื่อนติดกล้องนี่
อืม
ติดเองเถอะ
นั่น
อันนี้ผามวยกางเกงมวยนี่คือเตรียมกับท่านห่างกันวะนี่
ว่าอันนี้มันคนละอย่าง อันนี้ของ
เดี๋ยว
ค่ายบ้านน้องแปนบ้านผมเล่นแถวห้างตลาดนี่
ครับครับ
ประสิน
มวยดังจน
งานนั้นเขาจะเอามาให้ ที่ว่าไปโฆษณาร้านพระเครื่องเพิ่นมันเอาให้
ครับ
บ่
นั่น
ตาไปโดนอะไรมาแดงเลย
แดงมันอย่างว่าไปสืบสารเคมีสืบมัน
อ๋อ
นี่เป็นโรค แค่อากาศนี่
อืม
ถามมา
ครับ
ของไหนเราซื้อมากันนะ
เออ
เออ
500
ก็ยังเสียงนี่กันใหม่ เสียงก็ยังแบบยังไงต้องที่แบบ
อันนี้แม่นครับ30กว่าแล้วนะผม
เขา38เนี่ยโอ้เขาพี่ปี
อืม เป็นไอ้ผมอยู่ผม33 ปีครับ
อ๋อ เขาพี่ได้ลูกแล้ววันตอนนี้
ครับได้รู้แล้วครับ
ลูกพี่เรียนอยู่ปอใดครับ
พอซี่ครับ
อ๋อครับ
เรียนอยู่กันนวด
อืม
ไปเที่ยวนำบ้านผมบอกครับไปบอก
ฮะ
ไปเที่ยวบ้านผมไหม
อยากไปอยู่เราไม่มีเงิน
โอ้
แต่มีเงินหลายนี่ไปอยู่
มันต้องจะ
อ๋อคือว่าเจเล่เอาเงินให้ไปเฮ็ดของน้ำอยู่
ไป ไปแม่นอยู่อะของก็ เก็บไว้ล่ะเก็บไว้ใส่ล่ะแต่ว่ายามจำเป็นน่ะ
อ๋อ
ตามมันเด็ก
แม่
บูรณะเฮียนสร้างนี่นะ
ครับ
อืม
ผมหากินวันๆนี่กัน
เพจปลอมไอ้นี่หลายมากมากมากเลยเพจปลอมเลย
แม่นครับหลายตัว หลาย
หลายหลายหลาย
โคตรหลายเลย
แม่น
อืม
เพจแท้ไอ้มีจักเพจนี่
เขาอยากถ่ายรูปด้วยพี่
เปียดเดียวเปียดสองเปียด
เพจเดียว เพจตรงเพจ
มาละ
ถ่ายบ่ถ่ายรูปนำไอ้อ่าน
มากินตำบักหุ่งไหม
กินเป๊ปซี่กินขนมไหมพี่พี่
โอ้
อืม
กิน
จัดเลยมั้ง
เขาถามมากินบ่เขาว่า FC ครับอันนี้
ขนม
ขนมกินเยอะครับ
FC จะซื้อมาให้
อ่ากินกินนะครับ
กินเยอะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปซื้อก่อนนะคะ
ครับครับ
เอาขนมนี่นะครับขนมเล่ครับเม็ดท่านตะวันมันเถอะเนี่ย
โอเคค่ะ
เอาเบียร์มาด้วยขวด
ไหมคะ เก๊กฮวย
ไอ้บ่
น้ำครับน้ำเป๊ปซี่นะครับ
ไอ้บ่กินแอลกอฮอล์เด้ อ๋อ
ครับน้ำแข็งครับแค่นั้นนะ
พี่อันมีน้ำแข็งยังคะ
น้ำแข็งไม่ค่อยมีอะไรจะละลายแล้วซื้อมาใหม่ครับ
แบบว่ากินหลายๆเด้อ
อืม
ผมซื้อมาให้โดยเฉพาะเลยนี่
โอ้ยก็ดีเยอะ ครับดีว่ามันอย่างมันเนี่ยผมก็นึกว่ามันคนในบ้านนี่ตอนแรก
ครับ
ผมก็ย่านเนาะ
ผมก็ติดตามไว้ตลอดไหม
แม่นบ่เอา
แมน
เบิ้ง
พี่เบิ่งถึงช่องมา YouTube
จักช่องไหนจะช่องไหน
มันหลายไหม
ช่องแท้มันเนี่ยคนกาฬสินธุ์แล้วคือท่าแร่นะก็พิมพ์ไปเบิ่ง
อ๋ออันนั้นช่องพี่เหรอ
ช่องพี่ผมแท้เลย
อ๋ออันนั้น ผมติดตามแล้ว
เออผมคนติดตาม90,000กว่าน่ะ
อืม
ครับนั่นน่ะ
ครับครับครับ มันจะมีช่องยังช่องในอันตัวยงยังเหรอ
ครับ
ครับถูกต้อง
อันในอัน FC ก็มี
โอ้ยส่วนนั้นมันช่องปลอมน่ะ
โอ้ยเขาจะเป็นหลายครับเนาะ
อันเอาหั่นแต่ว่าพี่ก็อยู่ขอนแก่นกันบ่บ้านเกิด
บอกว่าผมอยู่บุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์ อยู่บุรีรัมย์
อันพี่อยู่ขอนแก่น
คนบุรีรัมย์
ผมก็อยู่บุรีรัมย์เหมือนกัน
บ่บ้านเกิดอีหลีไหม
มันเกิดอยู่บุรีรัมย์ผมมาเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่น
บุรีรัมย์
อ๋อ
ผมมาขับรถให้เพิ่น
อืม
ครับ
ครับครับ
ประมาณก้อยเนื้อเรากินหลายหรอไหม
บ่มี
อืม
ก็เลยว่ากินแต่ตำบักหุ่งนี่แหละกับลูกชิ้น นะ เดี๋ยวจะมายามมึงโยซื้อก้อยเนื้อไว้อีกมึงรุ่น
ได้ครับได้
ครับ
จะมา
ได้อยู่บ้านตลอดตัว
อยู่ ผมอยู่บ้านตลอดนะ ผมอยู่บ้านอยู่เรื่อย
เอาไปไทยพี่ รถแต่งมานี่ ผู้ใดอยู่บ้าน
ตำรวจแจ้ง เขามาไทยนี่เด้ตำรวจแจ้งอ่ะ
มาไทยอยู่นี่
เออเฮ็ดคอนเทนต์นี่
อ๋อครับครับ ว่ามันได้ไปอยู่ไปหาอัน โลโซเชียลอยู่
บ่ครับบ่
ครับครับ
เขาจับพี่ทำไมเมื่อกี้ขึ้นรถอ่ะ
เออนั่นแหละมันจะถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ซื่อ
บอก
อืม คลิปถ่ายคอนเทนต์เฉย
เป็น MV เพลง
อืม
ๆมันมีเพลง
ไอประธานห้างมานี่ยัง
นั่นครับ
อืม
เมื่อกันมาท่านห่างมากกับ รถตีโกงม่วงช่วยเลย
แซ่บแซ่บว่าเนี่ย
อืม
แซ่บบ่ครับ ได้อยู่เนาะ
ครับ อืม
ไอ้นี่
ตำหุงร้านนี่แซ่บปลาแดกนัว
ครับ
เพื่อนไปนี่ครับ แล้วถอดนี่ไหม แม่น
อยากไป เนี่ยนะ แล้วมาขออาศัยอยู่ อยู่อาศัย
ห้ามหมดเอาอันไม่ได้ โทษนะครับ ไม่ได้ไปขี่ไปไทยใส่ครับ
ได้อยู่ ประมาณแบบนี้
อืม
อืม
เอาเลย
ครับ มันบวชบ่ทันก็เอาน้ำมันต์นี่แล้วผมเป็นผมเลย
ยังมา
เอ้ยพี่ที่ผมเห็นไอ้ผู้หญิงที่ว่ามากินส้มตำกับพี่ใครอ่ะ
เปลี่ยนเนาะ
หลายคนนะ
หลายคน อยู่ในไหน ในเฟซบอก โอ้ยซุ่ม FC มา
บอ
ครับ
ทั้งเฟซทั้ง TikTok เลย
นั้นคนเบิ่งหลายบ่เรื่อง
เหมือนกันครับ
อืม
เพจปลอมนะผมว่าคนติดตามหลายก็เพจแท้ไอ้อยู่ในผมว่าแม่นบ่
แม่นครับแม่น
โอ้ยเพจปลอมไหมหลายครับ ผมเลื่อนเฟซพ่อไม่ได้นายอั๋นนายอั๋นไหมครับผมก็เลยว่า เพจได้แท้เลยพวกหมาย
เออ
ตอนนี้ปากทางบ้านฮองฮีใช่ไหมครับ
งาน
ใช่ไหม
ปากข้างของพี่นี่ปากข้างไทยเริ่มครับเริ่ม
อืม
ใครโทรมาโจ
ฮัลโหล
โอ้แซ่บครับแซ่บ
อยู่บ้านพี่อันเนี่ย
ครับ อืม
เฮ้ย
นะ
เออเออ
เออ
สวัสดีเพื่อนแน่นี่
ไหนน่ะ สวัสดีครับผม
บอนี่ หวัดดีไออันแน่นุ่น
เออ คำคมอีก ครับ
คำคมอีกแล้ว
เออขอคำคมกับให้เราไปตัวเรามันเนาะ
อ่าคำคมยังไง
<laughs> อ่า รักที่แค่สมมติรักแท้ต้องเป็นแฟนกันครับ เออ
ครับผม
แค่สมมติรักแท้ต้องเป็นแฟนกัน
เออ
โอเคครับผม
กิน ตำบักหุ่งกับแก้เนี่ย พี่ ของแท้ของแท้ ของแท้กาฬสินธุ์ไม่หมูนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยกเลิกกับประธานห้างเรียบร้อยแล้ว
ครับเรื่องก็มาเปลี่ยนคอนเทนต์กินข้าวแข่งกันแทน
ครับครับครับ
บ่
อืม
ผมให้กำลังใจนะครับ
ครับครับครับ
FC ให้กำลังใจครับผม
ครับผม
ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ แม่น
ได้มึงกินน้ำเลยครับ
อืม
ผู้เสียวิดีว่าตำหุง
เย็นว่าไอ้
ครับ
เฮ้ย
ตำจังหวัดผักบุ้งเนาะ
ยัง ก็ใส่ทุกอย่างนะ ใส่ผักบุ้งใส่
โทษนะครับ
ผมไปซื้อที่ร้านผมไปซื้อนั่นว่าไอ้อันนั่นรีวิวให้แกร้านนั่นแหละแม่นเนาะ
ครับ
นั่นแหละ ร้านนั่นน่ะ
อืม นั่น
แกขายดีเลยลูกค้าหลายอยู่นั่น
ครับอืม เจ้าบอกผมไปให้ฟังบ่
แม่นเพิ่นบอกผมฟัง
บอก แม่นบอกอืม
คนสร้างอายกับหลายเนาะน้ำมันนี่เนาะคนมักกับหลายจะผมมักอายเลย
ครับผม
แม่น
นั่งกับอะไร
แม่นครับ ผมเป็นกำลังใจอายก็เก่าเหรอครับ ผมเป็น FC
<laughs> ครับผม ครับผมครับ
แต่เผ็ดเผ็ดมาก
อืม
บ่ต้องมีเงินคนดอกคำบอกคนแม่นบ่
เขื่อน ลำปาวไปยังอ่ะ
ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปหลายที่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมจะหาผู้สาวใหม่เด้อหมู่รุ่นผมจะมาใหม่อยู่
ครับอืมครับ ได้
เอาเป็นเมียได้เอาบ่นี่ผมบอกไว้ดีเลย
เอาเลยไอ้
ได้แล้วมันก็สิมาอยู่น้ำห้องบ่ทันล่ะ
นะ
มันสิอยู่น้ำห้องได้บ่ทัน
ดูโอ้ยต้องอยู่ไหม
เอ้ย มันเวลาพี่ถ่ายคลิปลง
อืม
TikTok หรือว่าช่องเนี่ยมันได้เงินไหม
อืม
ได้อยุบ่ครับ
ผมบ่ได้เฮ็ด TikTok เทื่อเด้อ
บ่แล้วช่องมาจากไหนช่องปลอมหรือเปล่า
แม่น บ่ผู้ใดเฮ็ดขึ้นมาผู้เขาก๊อปคลิปผมไปลง
บ่
แม่นครับ
คนเมืองหลายเลยอ้าย
แม่น
หลายอีหลี
ต้องว่า เขาก๊อปคลิปผมไปลงไหม
บ่
ผมจะว่าผมคิดอยู่ว่าเออ ช่องผู้ใดวะ
ผมยิ้มแล้วอ้ายเอาเลยครับ
ครับผม
จัดเลย นอนใส่เลย ข้างในบ่
กลางห้องนี่ล่ะ ในห้อง นอน
ครับ มีกล้องวงจรปิดด้วย
มี
คือมันต้องใส่เนี่ยเพราะว่าของมีค่าแกเยอะข้างใน
ใครเข้าออกเข้าออกแกรู้หมดครับ
ใช่ใช่ เคยไปร้อยเอ็ดบ้างไหม ไปบ่
แกดังนะ
เคย
ไปอยู่
พี่อันแกดังนะโจแกดังแบบทั่วประเทศเลยนะ
อืมเคยไป
ขนาดแจ็คแป๊บโฮยังมานี่อ่ะที่ดูเลยปากแก
บ่เอ้บุรีรัมย์เคยไปบ่ครับ
เคยเคยเอออยู่บนลำบ่เคยไปเที่ยครับ
บุรีรัมย์ เคย บ่
FC ไปซื้อน้ำอยู่เดี๋ยวมา
นี่ครับ
ซื้อน้ำแล้วก็มา ซื้อของโคกอยู่
FC ครับ
ครับโอ้นี่ดีใจหลายครับ
ของแท้ของแท้
เอากระบอกน้องผ่านมาหน่อยไหม
หาเหรียญมายามนะมันขอบคุณเพิ่นหลายๆมื้อนี้ครับ <laughs> มาแต่เด็กน้อยก็หลายๆวันนี้ยังมาแลงกันเด้
ครับ ครับครับ
แต่ว่าส่วนมากผมจะให้คนมาก็เว้นแหละครับ
อ่า
แลงนอนแล้ว
นอนตั้งแต่กี่ทุ่มพี่
ผมบอก ตั้งแต่ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มก็นอนแล้ว
ครับ
ครับเนี่ยนะ
กินหนูนาบ่ครับ
กินมันก็กินเป็นอยู่เด้
บ่
เนี่ย
เดี๋ยวมาให้ไหม
ได้ตัวครับได้
กินอะไรนะโจ
หนูนา ครับ
นาน่ะได้อยู่
เดี๋ยวจะเอามา
เอาภาษาเขมรหน่อยนี่เขาเรียกอะไรโจ ภาษาบ้านเราอ่ะ
พี่พูดภาษาเขมรเป็นเปล่าบ่ครับบ่เป็นเลยครับ
เขมรนะครับนี่
เขมร
คนบุรีรัมย์ไหม
คนบุรีรัมย์แม่นครับ
คำว่าหนูนี่เขาพูดว่ายังไง
กระนุย
กระนุย ฮะ มันติดเขมรบ่ครับพี่เห็นบ่
เขมรครับเขมร
บอ มันติดสุรินทร์ไหมครับ
ติดสุรินทร์
อะไรนะไอ้หนูเขาเรียกว่าอะไรนะ
กระนุย
สุรินทร์นั่นศรีสะเกษเออศรีสะเกษกับบุรีรัมย์อยู่ใกล้กันบ่
อุ้ยศรีสะเกษไปทางนู้น
ก็ ไกลกันอยู่ครับ
เลยสุดนู่นไปอีก
200-300 โลได้อยู่เลย
ครับ
จากที่เกตบุรีรัมย์
โอ้
ไกลอยู่ครับ
เคยไปบ่ครับศรีสะเกษ
เคยไป
ไปเห็นยัง
FC พาไปเที่ยว
เอา
พาไปเล่นน้ำ
บอก
เอาแล้วอันนั้นถามเนี่ยว่า
อ่า
สุรินทร์กับบุรีรัมย์มันอยู่ใกล้กันบ่ดิ
ใกล้ใกล้ใกล้
ทาง
เขตมันติดกันนะ เขตอำเภอบ้านผมนี่ติดกันกับสุรินทร์เลย
อ๋อบ่
ครับประมาณ20 กว่าโลได้อยู่
ครับโอ้พี่
อำเภอกระสังติดสุรินทร์
อ๋อครับ
ครับ
อืม
เวลามีงานช้างงานอะไรนี่ก็เขาก็งานใหญ่เลย
ครับ
ทุกปีทุกปีเดือนนี้แหละ
ครับแม่นอยู่สุรินทร์เขาเราเล่นช้างหลายเด้
แมนครับผม
งานช้าง
อ่า
เมืองสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
ครับ
ผ้าไหมสวยลุยวัฒนธรรม
ใช่ใช่พี่รู้ได้ไงเนี่ย
<laughs>
อันนี้ผม มาเที่ยว
ครับ
ก็เลยว่าเอ้ย ผมดูพี่ทุกคลิปเลยนะ
เหรอ
ผมพูดจริงๆนะผมดูพี่ทุกคลิปเลย
อืมเหรอครับ
ผมดู ทั้ง TikTok ทั้งในเฟซทั้งอะไรเงี้ยผมดูพี่
อืม ครับ
ทุกคลิปเลย
อันนี้มาถูกนี่คือดูในคลิปเหรอครับหรือไง
ผมดูใน Google ค้นหา
อ๋อค้นหา
พี่เข้าไปว่า บ้านฮองฮีบ้านฮองฮี
ผมก็รู้ทางอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่รู้
ปากทางบ้านฮองฮีเขาว่างี้นะ
ทางบ้านตรงนี้
ผมก็เลยไปเจอพี่ที่เขาทำงานอยู่ปั๊มผมก็เลยถามแกพี่ผู้หญิง
แต่ผมโมโหว่าบ้านนายเขาไปทางไหนผมหูแต่ว่าบ้านน้องฮี่
ครับ
นั่นแหละผมโมโหว่าซอยเขาทางไหนท่านไหน
ครับ